ขอแต่งตั้งให้ชาวีหลานชายของดิฉันขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานอมราพรคอร์ปอเรชั่นแทน และผู้หญิงที่จะมาเป็นสะใภ้ในบ้านอมราพรก็คือ อารยาคนสนิทของฉัน
คุณย่า ถ้าคุณย่าใช้สมองใคร่ครวญสักนิดคุณย่าจะสำเนียกว่าผมกับอารยาไม่ชอบกัน
ถ้าจะพูดกับย่าอย่างนี้ด่าย่าว่าควายเลยดีไหม
นี่ดีดีค่ะ เพื่อนสนิทของชาวีตอนอยู่ที่เมืองนอกนะคะ
ดีดีจะตบมันเลือดมาล้างเท้า
ฉันอารยาวิวัฒนานนท์ไม่มีวันยอมเธออีกต่อไป
ที่นี่รับสมัครคนสวนใหม่อะฮะ
ไพโรธฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น ทั้งที่ฉันไม่เคยรักใครมาก่อน
หน้าอกนายแปลกๆนะไพโรจน์ นี่นายกินเวย์โปรตีนเสริมกล้ามเนื้ออกมาใช่ไหม ใหญ่ดีนะ คุณพระ ฉันจะจูบเธอให้ปากระบมจนเธอไม่สามารถจูบใครได้อีก
ฉันนี่แหละทายาทที่แท้จริงของบ้านหลังนี้
ทำอะไรกันน่ะ เป็นชู้กับแฟนกูเหรอ
กามเทพเจ้าค่ะ ช่วยส่งความรักครั้งใหม่มาให้ชลลี่ทีเถอะค่ะ ขอให้เขาเป็นคนจริง จัดหนักจัดเต็ม